มันได้ใจอยู่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ก็บ่ดื้อเท่าไรดอก แต่มันอยู่ในโอวาทอยู่
<chuckles> รู้จักความค่ะ
กวดหม้องหั้นหม้องนี้เป็นผู้แนะนำชี้ทางมันเสียงดีนะ
รู้จักความ <chuckles>
แม่ก็เพื่อสอนอันอันนั้นอันนี้ให้ จั่งไอ้เติงออก พ่อละพิรดีก็มาฝึกท่ารำท่านั้นท่านี้ก็นี่ล่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะ
มันหัก
ตอนนี้พ้อกับอาจารย์โชคชัย บุญญรินทร์ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นครูที่สอนปัญปัญตั้งแต่อยู่
<chuckles>
ป. หนึ่ง ป. สอง ป. ทุก ป. ค่ะ ตั้งแต่ประถมนะคะ พาไปประกวดร้องเพลงตั้งแต่รุ่นแรกเลย ครั้งแรกที่ไปประกวดร้องเพลงเลยนี่แหละค่ะ อาจารย์โชคชัย
ในระดับจังหวัด
สอนร้องเพลงนะคะ กับ เอ่อ อาจารย์ไข่ คุณแม่ไข่นะคะ มาพ้ออยู่นี่แล่นโดดกอดอย่างเดียวนะคะ บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องคะ
<laughs> เป็นปีแต่แต่งงานพู้นน่ะ
นี่ล่ะค่ะครูสอนร้องเพลงผู้แรก นี่ค่ะ พ่อเปิดหน้ากากจักคราวแหน่
อืม
นี่ค่ะครูโชคชัยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครูโรงเรียนบ้านหนองกุงสวรรค์นะคะพี่น้อง ครูคนแรก
เกษียณแล้วสิบ ปีแล้วครับ
เกษียณได้สิบกว่าปีแล้ว ครูสอนร้องเพลงคนแรกปัญปัญค่ะพี่น้อง <chuckles> บ่รู้พร้อมว่าเพิ่นเป็นบรมครูหมอลำเพลินค่ะพี่น้อง เพิ่งมารู้ตอนว่าเจ้าของสิมาเข้าวงหมอลำนะคะ นี่ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
ดีใจนำลูกศิษย์ลูกหา <chuckles> สอนกระทั่งแม่เขา
ค่ะ
ลูก ต่อไปอาจจะถ้าอยู่นานก็เป็นเหลนนู่นแหละ <chuckles> ลูกหลานเหลนหลอนนั่นแหละ ก็ดี ดีใจด้วยที่เขาได้เป็นศิลปินอยู่ เขาบ่ลืม
จัก จัก จับพลัดจับผลูจั่งใดจั่งวนมาอยู่นี่ ทั้งที่เจ้าของก็บ่ได้
เอ้า ก็แนวใด บ่ ก็นี่ล่ะกำกงกำกลามัน มัน มันมี มันมีแนวดึงมาตั่วลูก
คือ คือหนูบ่ได้ตั้งใจจะเป็นหมอลำ แล้วก็คือบ่ บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิวนกลับมาแหมค่ะ
อืม
เพราะว่าคิดว่าเรียนแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลย
ถ้า ถ้าเธอ อ ถามประวัติครูแต่ก่อนนี่ เธออาจสิได้ดังกว่านี้อีก แต่รู้จักต้นปลายสาเหตุใช่ไหม
คือหนูไม่รู้ ค่ะ
แต่เธอมารู้ช่วงนี้ เออ ไม่เท่าไรหรอก ไม่สายเกินไปลูก
แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้าแม่ แม่สิว่าง อั่น สอนกลอนลำ พอสิสอนให้หนูได้บ่คะ
ก็ไปคุยกับแม่ติล่ะ
เดี๋ยวสิลองคุยกับเพิ่นเบิ่ง เพราะว่า
แม่ล่ะหมอลำมาครูล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เติง ๆ มื้อนี้ก็มาพร้อมมาซ้อมอยู่เนี่ยกัน แม้แต่ ทุกคน ทุกคนเขาไปทางไหนทางใดเขาสิบ่ลืมครูนั่นแหละ แพ้ฟ้อนงามเดะ รำม่วนม่วนเดะ แต่ซั้นเขาสิว่าติเนาะ คิดเบิ่ง กฐินสามสิบมื้อได้รำสี่สิบห้างาน กลางวันก็แม่นบ่ล่ะ ทั้งกลางวันกลางคืนบ่มีเวลาเลยลูกแต่ก่อน
ค่ะ
เขาแบ่งคือเอากลางวันเพราะว่าเขาบ่มี เขาอยากได้ เขาเลยว่างานกลางคืน
ค่ะ
มันสิมีข้อ ข้อดีจั่งซี้ บ่ได้อยู่ได้เซาแหล้วแต่ก่อน รถสี่ล้อหกล้อคันเดียวทั้งหมอลำ ทั้งดาวเต้นอยู่หั้น ลังกลอง ผ้าฉาด มือดนตรี
แต่ก่อนเพิ่นเป็นหมอลำวงใดเกาะค่ะแม่
อ่อนตาพัฒนาลำเพลินนั่นล่ะ
คุณยายอ่อนตาพัฒนา แล้วก็จั่ง
เออมาหยุดช่วงหนึ่งพอช่วงออกแต่งงานห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็มาลำอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนั่น
บัดนี้มาอยู่สาวน้อยช่วงใดคะ
ช่วงสาวน้อยมันสิ ครูสิเซาประมาณจักปีสองปีแม่นบ่ล่ะ ก็เลย เครื่องดนตรีพวกผ้าฉากประชาเพิ่นมอบให้ พ่อใหญ่สงกรานต์วันสงกรานต์ก็เป็นมือกับแก้มแม่นหมอลำเป็นตัวตลก
อ๋อก็คือ ยุบวงนี้ไปใส่วงสาวน้อยเลย
เออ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 ให้ยกเขากำ
แสดงว่าตัวต้นกำเนิดของสาวน้อยคืออยู่นี่แม่นบ่คะคือพ่อ
มาจากหลวงตานี่ล่ะใช่
อืม นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ บรมครูรุ่นก่อเกิดกำเนิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยพี่น้องค่ะ
เขาห้าร้อยยี่สิบกว่าเนี่ยล่ะ
ค่ะ
สี่สิบกว่าปีล่ะ
เอ๊ะ หนูจะลบโฆษณาค่ะ มันทับกันอยู่นี่จั่งใด
มัน มันกงกรรมผม เวียนว่ายแต่ก็อยู่นี่บ่น่าเลยที่คันรู้จักแต่กูกูที่
แม่นหัดลำแต่โดนแล้วค่ะลำเพลินมันลำยากอีหลีค่ะ
ปั้นเออมาอยู่นำอืมอืม
ห่าลางเที่ยลำหลาย ร้องขนาดร้องเพลงมันมีก่อนเกริ่นลำเพลินหนูยังนั่งไห้เลยว่า ป๊าดมันยากปานนี้ติซั้นดอก
ไปได้บ่ว่าติ คันไปได้ได้สวยแม่นบ่บัดนี้คันมีมีแววจักหน่อย
ก็ ก็ยังทันได้แบบ
ก็บ่ทันปานใดเออ
เต็มตัวปานใดค่ะ พอ อั่นถูๆไถไถ
ก็ต้องฝึกอืม
แต่ก็บ่อยากให้มันถูๆไถไถล่ะ
แต่
อยากให้มันแม่นเลย
เอออยาก
เพราะว่าเราอยู่ลำเพลินไง เรารำไม่ได้ก็อายเขาอะไรอย่างงี้
เออคันคันยายบ่นั่นยายบ่ปล่อยเดะก็นี่คิดเบิ่งต่อไปกฐินกฐินสามสิบงานว่างสามสิบงานใช่ไหมครับลำสี่สิบห้างานกลางวันก็สิบสิบห้ามึงดูเขาอยากได้กลางเว้น <laughs> คณะอื่นบ่เอามีอยู่แต่เขาบ่เล่นเขาบ่อยากได้เจ้าภาพบ่อยากไล่อยากจะได้เลยก็คือว่าคือเขามักสาวน้อยตัวนี้ล่ะเห็นบ่เอ๊ะก็สร้างคณะมึงบ่อยากบ่อยาก
ครูเอคะ ทำไมต้นกฐินเขาทิ้งไว้งั้น เอาเข้าวัดไหมคะ
<laughs> อ่ะตามสบายนะน้องเด้อ
ค่ะ
ซื้อไปซื้อจังซี่แตะก่อนนี่
ชื่อจามจุรี สมสุข
<laughs> เออ ให้นามสกุลจามจุรีถมโศกฉายานี่ถมโศก <laughs> พุ่นละแต่ห้าร้อยยี่สิบต้นๆเนาะจนว่าเขาเดี๋ยวนี้สามสิบตัวไหนล่ะยี่สิบกว่าสามสิบประมาณนั้นนั่นแหละรุ่นแรกผมสอนแต่มีปเจ็ดพุ่นห้าร้อยยี่สิบมันก็หก
ยี่สิบเก้าค่ะ
มีปเจ็ดปเจ็ดเมื่อก่อนมีปเจ็ด
ครับปหกปเจ็ดจบพร้อมกันนะครับปีนั้นน่ะห้าร้อยประมาณห้าร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะก็จบ
ใช่
เมื่อก่อนผมไปสอนตอนรุ่นแม่เขานี่รุ่น <laughs> จนกระทั่งลูกทั้งหลานเขารุ่นนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็จะหกสิบแล้วรุ่นแรกๆครับ
ใช่ใช่
แต่ผมสอนอยู่กับหมอว่ารุ่นนั้นห้าร้อยสิบเจ็ดจบไปแล้วทุกนั้นเขาจะหกสิบแล้วไปลูกศิษย์ลูกศิษย์เขาก็คู่
สอนยันแม่ยันยันลูกเลยอ่ะ
ครับยันหลานด้วยนะครับเนี่ย
อ่า
<laughs> ตอนนั้นรอบหลังเนี่ยเกือบสามสิบปี
ครับ
รอบแรกก็สิบเกือบเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าปีนานพอสมควร
นี่มันเป็นเพิ่นเข้าวัดไปแล้วติ
เนี่ย
มันเพิ่นเข้าวัดไปแล้ว โอเคค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์โชคชัยบุญยลีนะคะ ครูโรงเรียนหนองกรุงสวรรค์ค่ะ ตั้งแต่ปันปันอยู่ประถมนะคะ ประถม
<chuckles>
ประถมบันเทิง <chuckles> ประกวดร้องเพลงตลอดบ่ค่อยได้เรียนนำหมู่ดอกค่ะ ไปแต่ประกวดร้องเพลง <chuckles>
ทางโรงเรียนดีบ่มีงบกระซังผมจะพาลูกไปเอามันมาฝึกมานอนอยู่น้ำย่ายใครพี่
มาอยู่กับคุณยาย คุณยายฝึกร้องเพลงฝึกนั่นนี่
กิริยาท่าทางเบสิกต่างๆครับตอน
นะคะ รถมาแล้ว
กลับไปครับครับครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณคิดฮอดคิดถึงค่ะ
ครับครับครับโชคดีครับครับ ครับ
พี่น้องคะไป ต้นดอกเงิน พ่อ อะ คุณครูนะคะ ครูที่ภาษาวิชาครูสอนร้องเพลงผู้แรกเลยค่ะ ผู้แรกตะปูตะปูเลยค่ะ คืออาจารย์โชคชัยบุญยรินทร์นะคะ กับแม่ไข่แฟนเพิ่นน่ะค่ะ กับคุณยายไข่นั่นล่ะ ตอนนี้มาพ้อเพิ่นอยู่ จ้ะ เอาวางไว้แถวนี้ก่อนได้บ่ ย้านมันหาย
เออเป็นตัวยมบาลเขาเจ้าให้เขาเจ้าทายนะ
เนาะ ผู้งามงาม มีทันได้ไหว้พระอยู่ มาคือมานั่งไกลแท้
มันจะมีพัดลมมองหันเลย
โอ้ พี่น้องคะนี่ค่ะ พี่นวัดถือไว้ถ้าแป๊บนึงไหว้พระก่อน มือบังกล้อง กล้องอยู่ทางนี้ ปันปัน ปันปัน <laughs> ป๊าดลม มันมีพัดลมอยู่นี่พัดลม พี่น้องคะ ป๊าดวัดนี้ร่มเย็นแรง เข้ามาแล้วเย็นมาก บรรยากาศ อิ่มบุญหน้าตาขนาดบ่ได้นอนยังแบบหน้าแบบยิ้มมีความสุขเนาะ อืม
ผู้ใด
เธอนำบ่ เธอก็นอนดึก เธออย่ามาถามว่าผู้ใด
ฉันนอนเศร้าค่ะ
<laughs> ขนาดบ่ได้นอนกันจักคนพี่น้องค่ะ แต่ว่าแบบ
เขาปิดโทรทัศน์นี้จากฉัน
ดูเหมือนอิ่มอะอิ่มบุญ
เขาปิดโทรทัศน์นี้จากฉัน
อันนี้เบิ่งหน้าแล้วบ่น่าจะได้นอนบ่น่าจะมีชีวิตรอดแล้ว <laughs>
นั่นไง
นั่นดิ
เน่ๆหนูเอามาแล้ว นั่นแหมต้นหนึ่งไง
เหมือนแรง
เราบ่เห็นติ เอาเราบ่เห็น
มันบ่เกี่ยวเด้
เอาเราบ่เห็น เราบ่เห็นต้นเงินที่เราตั้งไว้ หนูเอามาแล้วค่ะ นั่นแหม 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 <laughs> เราบ่เห็น เลาใส่แว่นตา เลาบ่เห็นต้นเงิน <laughs> มา เข้ามามา ว่าอยู่คือถิ้มต้นเงินไว้เทิงรถผู้ใดหายไปเบิด
เออ ยอดวันนี้ก็ได้ทั้งหมดเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น แปดร้อย แปดสิบเก้าบาท
โอ๊ย จำง่ายอยู่ เจ็ดแปดแปดเก้า งามเนาะ ได้หั้นล่ะ เอาไปเขียนโลด
เอาใส่อีก เอาไปหน่อยใส่ดอกเอาขึ้นยี่สิบบาทเลยแปดสิบเก้า
บ่เป็นตาได้ใส่ดอกเนาะ
เออ
โอ้
ยี่สิบเก้า
ลืม
บ่เป็นตาได้ใส่ดอกเนาะ ตั้งแต่
ขึ้นไป
โอ้บ่ขอเว้าเนาะเราบ่ขอเว้าเนาะ
เออเออเดี๋ยวจะเอามาให้ มื้อแลงนี่แหละ กลับไปนอน สิได้ไปนอนบ่ล่ะ
อ่า จ้า
โอ๊ย ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แต่คนขายไม่ออก
ว่า
เขาว่าบ่ได้นอนแล้ว เขาจะได้ไปอาบ บ่ได้อาบฮอดน้ำ ซ้อมแล้วก็จั่งสิกลับเทื่อเดียว
ใช่เราแบบเมื่อกี้เนี่ยแปดสิบบาท
ยืมสายชาร์จ
สายชาร์จ
เจ็ดแปดแปดเก้า
เจ้าใช้ของอิหยัง
ซัมซุง
เจ็ดแปดแปดเก้า
อยู่หั้น ถามเอาอยู่นำอั่น
ก็อย่าง
ก๊อบเอาสายชาร์จในกระเป๋าพี่ให้เลาแหน่
เอาไหนใช่นี่แหละเจ็ดแปดแปดเก้า เออถูกต้องแล้วถูกถูกต้อง